ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาอังกฤษ ชั้นป หนึ่ง โรงเรียนอนุบาลวงศ์สวัสดิ์พัฒนา โดยครูอิ๋วภนิดาวงศ์สวัสดิ์
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคน มาพบกับครูอิ๋วในช่วงบ่ายของวันอังคารที่ แปด เดือนกุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในช่วงบ่ายนี้ คุณครูจะสอน Write the words เขียนคล่องในหน้า สองร้อย นะคะ ให้นักเรียนทุกคนเปิดไปหน้า สองร้อย เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย นักเรียนทุกคนเปิดหน้า สองร้อย ค่ะ มาดูข้อ E กันนะคะ Write the words เขียนคล่องนะคะ ให้นักเรียนเขียนตามแบบนะคะ แถวที่หนึ่งนะคะ แถวที่หนึ่ง ให้ระวังตัว G นะคะ หางจะห้อยลงมานะคะ ระวังเรื่องตัว G หางจะห้อยลงมานะคะ ตัว K ค่ะ หางจะยาวข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งสั้นนะคะ และตัว Y ค่ะ ตัว Y หางจะลากยาวลงมาล่างบรรทัดนะคะ อยู่ข้างล่างบรรทัดนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันสักนิดนึงนะคะ คำแรกค่ะ apple apple แปลว่า apple ค่ะ อ่านตามครูค่ะ frog frog กบค่ะ kitten kitten แปลว่าอะไรคะ kitten แปลว่า ลูกแมวค่ะ ต่อไปค่ะ watermelon watermelon แปลว่า แตงโมค่ะ monkey monkey แปลว่าอะไรคะ ลิงค่ะ orange orange แปลว่าอะไรคะนักเรียน แปลว่าส้มค่ะ ลูกส้มนะคะ เดี๋ยวเราไปทำเทสแปดกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูจะเก็บคะแนนนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ นักเรียนทุกคนมาดูเทสแปดเลยค่ะ วันนี้คุณครูจะเก็บคะแนนนะคะ มาดูข้อหนึ่งถึงข้อสามกันก่อนนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเลือกตัวอักษรที่หายไป โดยเรียงลำดับให้ถูกต้องนะคะ มาดูข้อหนึ่งค่ะ มีตัว H ถึงตัว K นะคะ ว่างไว้สองตัวนะคะ มาดูข้อ A ค่ะ H I J K อ่า ข้อ B ค่ะ H J I K ข้อ C ค่ะ H L I K ให้นักเรียนกากบาทนะคะ เลือกเลยค่ะ กากบาทได้เลย ไม่ยากเลยค่ะ มาดูข้อสองกันนะคะ ข้อสอง ตัว S T ต่อด้วยตัวอะไรอีกสอง สองตัวคะ ข้อ A ค่ะ S T V W ข้อ B ค่ะ S T V U ข้อ C ค่ะ S T U V กากบาทเลยค่ะ มาดูข้อสามกันค่ะนักเรียน ตัว L M แล้วเว้นไว้แล้วก็มี O แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ดูสิคะว่าในช่องว่างจะเป็นตัวอะไร ข้อ A ค่ะ L M P O N ข้อ B ค่ะ L M N O P ข้อ C ค่ะ L M N O Q กากบาทเลยค่ะ มาดูข้อสี่ถึงข้อหกกันนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำศัพท์ให้สัมพันธ์กับภาพนะคะ มาดูข้อสี่ค่ะ ภาพอะไรคะ ภาพนี้ ลิงนะคะ ลิงภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ ให้นักเรียนโยงไปหาคำนั้นเลยค่ะ มังแล้วอันนี้มัง โยงไปหาอะไรคะ อืม โยงเอาเองนะคะ ข้อห้า เป็นภาพอะไรคะ ลูกแมวใช่ไหมคะ ขึ้นด้วยคิดค่ะ คิด อ่า ลูกแมวภาษาอังกฤษว่าคิดอะไรคะ โอเค ข้อหกค่ะ ภาพคือแอปเปิลนะคะ ขึ้นว่าแอปนะคะ แอป โยงไปหาเปิ้ลค่ะ คำไหนอ่านว่าเปิ้ลนะคะ อ่า ให้นักเรียนโยงเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อเจ็ดกันต่อเลยค่ะ นักเรียนทุกคนมาดูข้อเจ็ดถึงข้อสิบกันต่อเลยนะคะ เขียนเครื่องหมายกากบาทหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะ มาดูภาพกันค่ะ มีนิ้วชี้ไปที่แตงโมนะคะ ชี้แบบใกล้ๆนะคะ เราจะพูดว่าอย่างไรนะคะ มาดูข้อ A กันเลยค่ะ เขาบอกว่า what this What this is a watermelon. Is a watermelon. ข้อ B ค่ะ What's that? What's that? Is a watermelon. Is a watermelon. ข้อ C ค่ะ What this is? What this is is a watermelon. Is a watermelon. กากบาทเลยค่ะ อยู่ใกล้ๆนะคะ ครูขอย้ำนะคะ อ่า มาดูข้อแปดกันค่ะ ข้อแปดมีนิ้วชี้ไปที่นกนะคะ ชี้แบบไกลๆนะคะ แบบไกลๆ อ่า มาดูข้อ A กันค่ะ What this? What this is a bird. Is a bird. ข้อ B ค่ะ What's that? What's that? Is a bird. Is a bird. ข้อ C ค่ะ What's that is? What's that is? Is a bird. Is a bird. กากบาทเลยค่ะ ชี้ไกลๆนะคะ คือตัวไหน กากบาทเลยนะคะนักเรียน มาดูข้อเก้าค่ะ ข้อเก้า นิ้วชี้ไปที่เครื่องบินนะคะ ชี้ไกลๆนะคะ เราจะพูดว่าอย่างไร มาดูค่ะ ข้อ A ค่ะ What this? What this is a plane. Is a plane. ข้อ B ค่ะ What's that? What's that? Is a plane. Is a plane. ข้อ C ค่ะ What this is? What this is? Is a plane. Is a plane. ชี้ไกลๆนะคะ กากบาทเลยค่ะ มาดูข้อสิบค่ะ ข้อสุดท้าย อ่า นิ้วชี้ไปที่กบนะคะ กบชี้ใกล้ๆนะคะ ชี้ใกล้ๆ อ่า เขาเว้นช่องไว้ให้นะคะ คำถามจะถามว่าอย่างไร B ตอบว่า yes it is นะคะ yes it is ข้อ A ค่ะ Is this a frog? Is this a frog? อ่า ข้อ B ค่ะ Is that a frog? Is that a frog? ข้อ C ค่ะ What this? What this? ชี้ใกล้ๆนะคะ ย้ำนะคะ ชี้ใกล้ๆ ตอบข้อไหน กากบาทเลยค่ะ มาสรุปงานนะคะที่นักเรียนจะต้องทำส่งคุณครูในคาบนี้นะคะ ก็คือหน้า สองร้อย นะคะ เขียนคล่องนะคะ เขียนให้ถูกนะคะ เขียนให้ถูกแบบนะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มี หก คำนะคะ และหน้า test นะคะ test แปด วันนี้คุณครูเก็บคะแนนนะคะ ให้นักเรียนส่ง test แปด ไปในไลน์ส่วนตัวของครูอิ๋วนะคะ ไม่ส่งไปในกลุ่มนะคะ ให้นักเรียนส่งไปในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ เพราะครูจะเก็บคะแนนนะคะ มีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ โอเค สำหรับคาบนี้ครูขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คาบหน้า สวัสดีค่ะ